สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องพ้องปายสุขุทุกคนเด้อครับมื้อนี้มาไอ้ต่อแมงจีซอนครับผมมื้อนี้ กับไอ้เขยเมืองมุก กับไอ้ ลูกพี่อึ่งแหน่กับไอ้ พ่อใหญ่ติ้มแหน่ครับ มาต่ออยู่นาพ่อใหญ่ติ้มครับนี่ ลองมือนะครับ เป็นจั่งใดก็รอลุ้นรอชมนำกันเด้อครับว่าสิหมานบ่หมานก็ได้ กำลังเก็บอยู่ครับนี่ ลูกพี่อึ่งเลาเก็บอยู่ครับนี่
โอ้ยบ่ได้เพียงใส่มันคือบ่ได้
ได้หลายบ่ครับ หลวงพี่
ฮะ
ได้ครับได้หลายโตบ่ครับนี่
หาได้สิบกว่าตัว
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะครับ
บ่ได้เอาเพียงใส่ มันกำลังสิมานะ หัวค่ำบ่ทันได้ออก
รอลุ้นรอชมไปนำกันเด้อครับจั่งใดก็ได้ นะครับท่านผู้ชม โอ้กำลังได้พอขัวครับผม
กำลังได้พวกหัว
ได้ครับพ่อใหญ่ติ้ม
โอ้
เออ
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม พ่อใหญ่จอยเยี่ยม พ่อใหญ่หลอดเยี่ยมเนี่ย พ่อใหญ่จอยยังข้าเมาอยู่ท่านมา
ครับแล้ว
สู้ๆครับพี่น้อง
เขยเมืองมุกครับผม เพิ่นพามาต่อแมงซอนครับผม มาต่อนาใหญ่ติ้มครับ
จักหน่อยเพิ่นก็มาซิดเบ็ด
ได้
กับปลาโด
กำลังพอได้ขัวครับผม ค่อยเก็บไปครับ
คอยเก็บคอยเก็บ
ยาวไปยาวไปครับผม
มันเห็นไฟลงแล้วมันบ่ลง แต่เด้อย้ายไปสอดข้างหลังไปล้างจาน ไปทางล้างจาน นี่ครับ ไปแล้วไปแล้วครับผม
จับว่ามันคุบกบ พี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย คุบว่ามันคุบกบผมครับโอ้ยมาเริ่มมาหลายแล้วครับ เดี๋ยวไว้กันครับ จั่งไปจับต่อ ใช่ล่ะ <coughs> คือสิเป็นตาอยากไล่เนาะครับ เป็นตาอยากไล่แรงอีหลีเลยครับ เนาะ นี่ครับท่านผู้ชม มาฮอดตักพู้นครับ รังข้าวหลายครับ ครับ แม่นเบิดเลย แล่นมานมจมจ่วยเลยครับ ป๊าดครับ คักอีหลีครับ ปึ้งปังปึ้งปังเลยครับ ครับ
ลวกดอกแค หิวข้าว <laughs>
แจ่วครับ ยายเตี้ยมเลากินข้าวครับ ลวกดอกแคกับแจ่วครับ ว้ายครับ
กับปลาแดกกับปลาแดก
คักเลยครับ
อร่อยอร่อย
กินนำกันเด้อครับท่านผู้ชม
ซ่อนเอาไว้คั่วตอนดึก
ได้พอคั่วแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ หลายเลยครับ มาเรื่อยๆครับผม นี่ครับ สุดยอดเลยครับ วันนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเด้อครับ อยากนอนแล้วครับ ดึกแล้วครับ ห้าหกทุ่มแล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับ จั่งใดก็ ให้กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับ พอให้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อต่อไปครับ คลิปต่อไปจักให้ผมสิอิหยังหรอกครับ ให้ติดตามเบิ่งเด้อครับ จั่งใดก็ได้ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ